เจ็ด มือถือตัวท็อปงบไม่เกิน สองหมื่น บาท เล่นเกมปรับสุดจอ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิร์ตซ์และชาร์จไว หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์ แถมยังมีสเปคด้านอื่นที่น่าสนใจมากกว่านี้อีก ก่อนจะไปเริ่มรับชมกันฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วเข้าไปรับชมกันได้เลย เอโย สวัสดีทุกคนครับ ก่อนที่จะไปเริ่มรับฟังอันดับมือถือกันเนี่ย ผมอยากจะมาแจ้งข่าวสารนิดหน่อยนะครับ พอดีว่าตอนนี้เนี่ยมีกิจกรรมพิเศษนะครับจาก YouTube Shopping เมื่อคุณกดสั่งซื้อสินค้าจากตะกร้าด้านซ้ายล่างที่ผมปักไว้เนี่ย ไม่ว่าจะเป็นโทรศัพท์รุ่นไหนก็ตาม คุณจะได้รับโค้ดส่วนลดไปเลยครับถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์หรือว่าสูงสุดเนี่ย หนึ่งพัน บาทเลย ซึ่งเจ้ากิจกรรมตัวนี้เนี่ยก็จะเริ่มตั้งแต่วันที่ สอง พฤษภาคมนะครับจนถึงวันที่ สิบห้า พฤษภาคม โดยเจ้าคูปองนี้คุณจะได้รับต่อวันเนี่ยเพียงแค่หนึ่งสิทธิ์เท่านั้นนะครับหนึ่งสิทธิ์ต่อหนึ่งคนแล้วก็ต่อหนึ่งวันนะ ก็ถ้าหากว่าคุณเป็นสายช้อปปิ้งชอบเข้า Shopee นะครับบอกได้เลยว่าโค้ดส่วนลดนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะคุ้มเลยนะ เพราะว่าปกติแล้วเนี่ยวันธรรมดาเขาจะให้โค้ดส่วนลดแค่ประมาณ ห้าร้อย กว่าบาทเท่านั้น แต่ว่าอันนี้คือได้ไปเลย หนึ่งพัน บาทเต็มๆ แต่วงเล็บไว้ว่าต้องช็อปขั้นต่ำเนี่ยอยู่ที่ ห้าร้อย บาทนะครับ ซึ่งมือถือแต่ละรุ่นเนี่ยมันก็เกิน ห้าร้อย อยู่แล้วอะโอเคครับ จะช้าอยู่ใหญ่ไปเริ่มกันที่รุ่นแรกเลยกับ Infinix Note ห้าสิบ Pro Plus โดยเจ้ามือถือตัวนี้ก็เป็นรุ่นใหม่นะครับที่เพิ่งเปิดตัวมาสดๆร้อนๆไม่กี่วันที่ผ่านมานี้เลย ยังไงก็รีบซื้อนะครับก่อนที่ราคามันจะขึ้น โดยรุ่นนี้ก็จะให้ความจุมาเป็นแรม สิบสอง กิก รอม สองร้อยห้าสิบหก กิกนะครับในราคารวมโค้ดส่วนลดจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท โดยในเรื่องของด้านหน้าจอรุ่นนี้ให้ขนาดมาอยู่ที่ หกจุดเจ็ดแปด นิ้ว เป็นชนิดหน้าจอแบบ AMOLED ค่า refresh rate สูงถึง หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิร์ตซ์และรองรับความสว่างสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อย nits โอ เอส เป็น Android เวอร์ชันสิบห้า จาก iOS สิบห้า ซี พี ยู ของรุ่นนี้เลือกใช้เป็น Dimensity แปดสามห้าศูนย์ กล้องหลังของรุ่นนี้ให้มาทั้งหมด สาม เลนส์ด้วยกันครับ โดยตัวเลนส์หลักเนี่ยอยู่ที่ ห้าสิบ ล้านพิกเซล เลนส์ telephoto ห้าสิบ ล้าน และเลนส์ ultra wide แปด ล้าน ส่วนความละเอียดกล้องหน้าของรุ่นนี้ครับให้มาค่อนข้างสูงอยู่ที่ สามสิบสอง ล้านพิกเซล ความจุแบตเตอรี่รุ่นนี้อยู่ที่ ห้าพันสองร้อย มิลลิแอมป์พร้อมกับ fast charge สูงถึง หนึ่งร้อย วัตต์ ซึ่งการันตีสามารถชาร์จเต็ม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยภายในเวลา สามสิบสอง นาทีเท่านั้น แล้วก็มีการรองรับ wireless charge ด้วยสูงถึง ห้าสิบ วัตต์เลย การเชื่อมต่อครับตัวนี้รองรับเป็น Wi-Fi หก แล้วก็มีบลูทูธ ห้าจุดสี่ มาให้ น้ำหนักของตัวเครื่องโดยรวมอยู่ที่ สองร้อยเก้า กรัม สเปคด้านอื่นที่เสริมเข้ามาคือรุ่นนี้มีการกันน้ำกันฝุ่นมาให้อยู่ที่ ไอ พี หกสิบสี่ และระบบเสียงครับตัวนี้เป็นลำโพงคู่แบบสเตอริโอจูน by เจ บี แอล โดยจุดเด่นอย่างแรกก็คือเรื่องของการดีไซน์นะครับที่ผมได้ลองจับของจริงมาแล้วเนี่ยบอกได้เลยว่าค่อนข้างที่จะพรีเมียมแล้วก็จับถนัดมือมาก ในเรื่องการถ่ายรูปนะครับรุ่นนี้เนี่ยความคมชัดแล้วก็ screen tone เนี่ยทำได้ออกมาค่อนข้างที่จะดีมากๆเลย อีกทั้งมือถือรุ่นนี้นะครับยังสามารถซูมได้สูงสุดเนี่ยถึง หนึ่งร้อย เท่าเลยนะ หรือแม้กระทั่งเวลาที่เราจะถ่ายรูปหรือว่าถ่ายวิดีโอนะครับในตอนที่เราซูม หนึ่งร้อย เท่านะรุ่นนี้ก็มีการล็อกโฟกัสมาให้รวมถึงการใส่ stabilizer ต่างๆนะครับทำให้เวลาที่เราซูมถ่ายไปแล้วเนี่ยตัวกล้องจะล็อก object ต่างๆนะครับก็คือไอ้วัตถุที่เราถ่ายเนี่ยมันจะไม่หลุดออกนอกเฟรมนั่นเอง อีกทั้งด้านหลังตัวเครื่องเนี่ยยังมีวงแหวนไฟด้วยนะครับที่มีชื่อว่า Bioactive Halo เอ ไอ Lighting ซึ่งก็จะแสดงสถานะต่างๆนะครับในการใช้งานไม่ว่าจะเป็นการบันทึกวิดีโอ สถานะการชาร์จแบตรวมถึงไฟการแจ้งเตือน dynamic ต่างๆด้วย และที่เจ๋งไปกว่านั้นคือด้านในวงแหวนไฟเนี่ยมีเซ็นเซอร์คอยวัดอัตราการเต้นของหัวใจและออกซิเจนในเลือดด้วย เราแค่เอานิ้วชี้ไปแตะเบาๆครับประมาณ ห้าสิบ วิ สามสิบ วิประมาณเนี้ยมันก็จะโชว์ผลลัพธ์ออกมาแล้วว่าเอ้ยค่าออกซิเจนในเลือดเท่าไหร่อัตราการเต้นของหัวใจเท่าไหร่ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งฟีเจอร์ที่ไม่ค่อยได้เห็นมือถือรุ่นไหนใส่เข้ามานะอันนี้ ในเรื่องของการเล่นเกมครับรุ่นนี้ก็ทำได้ออกมาค่อนข้างที่จะดีเลย เพราะว่ารุ่นนี้มีการ cooperate หรือว่าร่วมมือกับ พับจี ทำให้สามารถปรับ เอฟ พี เอส ได้สูงสุดเนี่ยถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ frame rate เลย จะเรียกได้ว่ามือถือรุ่นนี้เป็นตัวเริ่มต้นสำหรับงบราคาสายประหยัดก็ได้เหมือนกันนะครับ แต่ว่าในงบราคา rate ของคลิปนี้เนี่ยคือ สองหมื่น นะอย่าลืม ถ้าคุณจะกดซื้อมือถือรุ่นนี้จริงๆเนี่ยเราสามารถเอาเงินที่เหลือไปซื้ออย่างอื่นได้อีกมากมายเลย รุ่นต่อมาครับกับ HONOR สองร้อย Pro รุ่นนี้จะให้ความจุมาเป็นแรม สิบสอง กิก รอม สองร้อยห้าสิบหก กิก ในราคารวมโค้ดส่วนลดจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ในด้านของสเปคหน้าจอตัวนี้เป็นแบบจอโค้งนะครับ ขนาดเนี่ยอยู่ที่ หกจุดเจ็ดแปด นิ้ว โดยจะใช้ชนิดหน้าจอเป็นแบบ โอ แอล อี ดี ค่า refresh rate อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ และความสว่างหน้าจอของรุ่นนี้ครับให้มาค่อนข้างสูงอยู่ที่ สี่พัน nits โอ เอส เป็น Android เวอร์ชันสิบสี่ จาก Magic โอ เอส แปดจุดศูนย์ ชิปเซ็ตตัวนี้เลือกใช้เป็น Snapdragon แปด เอส Gen สาม กล้องหลังของรุ่นนี้ครับให้มาทั้งหมด สาม เลนส์ด้วยกัน โดยตัวหลักอยู่ที่ ห้าสิบ ล้านพิกเซล telephoto ห้าสิบ ล้าน และเลนส์ ultra wide สิบสอง ล้าน ส่วนความละเอียดกล้องหน้าของรุ่นนี้ครับให้มาค่อนข้างสูงเลยอยู่ที่ ห้าสิบ ล้านพิกเซล ความจุแบตเตอรี่รุ่นนี้อยู่ที่ ห้าพันสองร้อย มิลลิแอมป์พร้อมกับ Super Charge เนี่ยสูงถึง หนึ่งร้อย วัตต์ ซึ่งจะสามารถชาร์จเต็ม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยภายในเวลา สี่สิบเอ็ด นาทีเท่านั้น และมีการรองรับการชาร์จแบบไร้สายนะครับหรือว่า Wireless Charge เนี่ยสูงถึง หกสิบหก วัตต์ ชาร์จเต็ม หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์ เนี่ยภายในเวลา สามสิบ นาที การเชื่อมต่อครับตัวนี้รองรับเป็น Wi-Fi หก แล้วก็มี Bluetooth ห้าจุดสาม มาให้ น้ำหนักโดยรวมอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า กรัม สเปคด้านอื่นที่เสริมเข้ามาคือรุ่นนี้มีการกันน้ำกันฝุ่นมาให้อยู่ที่ ไอ พี หกสิบห้า และระบบเสียงของรุ่นนี้เป็นลำโพงคู่แบบสเตอริโอมาพร้อมกับระบบ HONOR Histen เจ็ดจุดหนึ่ง โดยจุดเด่นหลักของมือถือรุ่นนี้คือเป็นมือถือที่เกิดมาเพื่อถ่ายภาพ Portrait และวิดีโอโดยเฉพาะเลยครับ ให้ skin tone ที่สวยทำโหมดถ่ายภาพได้ดี แล้วก็มาพร้อมกับ เอ ไอ เพื่อปรับแต่งเพิ่มเติม และในเรื่องของด้านหน้าจอครับที่ให้มาเป็นแบบ โอ แอล อี ดี นะทำให้เวลาดูสื่อดูคอนเทนต์เนี่ยภาพจะสีสวยคมชัดสดใส มืดเป็นมืดสว่างเป็นสว่างนั่นเอง นอกจากนี้หน้าจอก็ยังมีการรองรับการถนอมสายตาได้อย่างดีเยี่ยม และในเรื่องด้านการดีไซน์เนี่ยเรียบหรูดูพรีเมียมสุดๆไปเลย เรียกได้ว่าองค์ประกอบของมือถือรุ่นนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะสมบูรณ์เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นหน้าจอกล้องหลัง การชาร์จไวรวมถึง ซี พี ยู หากใครต้องการมือถือตัวจบในงบราคาประมาณ หมื่นห้าพัน เนี่ยผมว่ารุ่นนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่น่าสนใจเลย ยังไงก็ลองเก็บไปพิจารณากันดูนะครับ อันดับต่อมาครับกับ vivo วี สี่สิบ Pro รุ่นนี้จะให้ความจุเริ่มต้นมาเป็นแรม สิบสอง กิก รอม ห้าร้อยสิบสอง กิก ในราคารวมโค้ดส่วนลดจะอยู่ที่ สองหมื่นหนึ่งพันสองร้อยแปด บาท ราคาอาจจะเกิน สองหมื่น มานิดนึงนะครับ มากันในเรื่องของหน้าจอครับ ตัวนี้เป็นแบบจอโค้งเหมือนกับรุ่นที่แล้วเลย ขนาดอยู่ที่ หกจุดเจ็ดแปด นิ้ว เป็นชนิดหน้าจอแบบ AMOLED ค่า refresh rate อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ และความสว่างหน้าจอของรุ่นนี้ครับสูงถึง สี่พันห้าร้อย nits โอ เอส เป็น Android เวอร์ชันสิบสี่ จาก Funtouch โอ เอส สิบสี่ ชิปเซ็ตของมือถือรุ่นนี้เลือกใช้เป็น Dimensity เก้าพันสองร้อย Plus และไฮไลท์อยู่ที่ตรงนี้เลยครับคือเรื่องของกล้องหลังและกล้องหน้า โดยกล้องหลังของรุ่นนี้จะให้มาทั้งหมด สาม เลนส์ด้วยกัน ตัวหลักอยู่ที่ ห้าสิบ ล้านพิกเซล Ultra Wide ห้าสิบ ล้าน Telephoto ห้าสิบ ล้าน และกล้องหน้าของรุ่นนี้ครับก็เป็นความละเอียดอยู่ที่ ห้าสิบ ล้านพิกเซลเหมือนกันเลย ความจุแบตเตอรี่ตัวนี้ให้มาที่ ห้าพันห้าร้อย มิลลิแอมป์พร้อมกับ fast charge อยู่ที่ แปดสิบ วัตต์ การเชื่อมต่อตัวนี้รองรับสูงถึง Wi-Fi เจ็ด และ Bluetooth ห้าจุดสาม น้ำหนักตัวเครื่องโดยรวมอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง กรัม สเปคด้านอื่นที่เสริมเข้ามาคือรุ่นนี้มีการกันน้ำกันฝุ่นมาให้อยู่ที่ ไอ พี หกสิบแปด ส่วนการป้องกันหน้าจอตัวนี้เป็นกระจกแบบ Schott Sensation Alpha ระบบเสียงของรุ่นนี้ครับเป็นลำโพงคู่แบบสเตอริโอ โดยจุดเด่นที่คนฟังมาและน่าจะรับรู้กันได้ก็คือเรื่องของกล้องหลังและกล้องหน้านั่นเองครับที่จะให้มาเป็นเลนส์ของ ZEISS เนี่ยทั้งหมด สี่ เลนส์เลย แล้วก็เวลาถ่ายภาพไปเนี่ยยังมีวงแหวนไฟ แอล อี ดี อยู่ด้านหลังเครื่องด้วยนะครับซึ่งก็จะไปช่วย boost ความสว่างนะครับแล้วก็ความนุ่มนวลของสีผิวนั่นเอง ส่วนเรื่อง skin tone การถ่ายรูปนะครับแน่นอนว่าเป็นแบรนด์ vivo แล้วเนี่ยถ่ายออกมายังไงก็สวยอยู่แล้ว รุ่นต่อมากับแบรนด์สุดคุ้มอย่าง POCO เอ็กซ์ เจ็ด Pro รุ่นนี้ให้ความจุมาเป็นแรม สิบสอง กิก รอม ห้าร้อยสิบสอง กิก ในราคารวมโค้ดส่วนลดจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่ง หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาท ขนาดหน้าจอของรุ่นนี้ครับอยู่ที่ หกจุดหกเจ็ด นิ้ว เป็นชนิดหน้าจอแบบ Crystal Less AMOLED ค่า refresh rate อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ และความสว่างหน้าจออยู่ที่ สามพันสองร้อย nits โอ เอส เป็นเวอร์ชันใหม่ล่าสุดอย่าง Android เวอร์ชันสิบห้า จาก HyperOS สอง ชิปเซ็ตเลือกใช้เป็น ซี พี ยู เรือธงอย่าง Dimensity แปดพันสี่ร้อย Ultra กล้องหลังให้มาทั้งหมด สอง เลนส์ด้วยกัน โดยตัวหลักอยู่ที่ ห้าสิบ ล้านพิกเซล และเลนส์ Ultra Wide แปด ล้าน และในส่วนของความละเอียดกล้องหน้าของรุ่นนี้อยู่ที่ ยี่สิบ ล้านพิกเซล ความจุแบตเตอรี่รุ่นนี้ให้มาสูงถึง หกพัน มิลลิแอมป์พร้อมกับ Hyper Charge อยู่ที่ เก้าสิบ วัตต์ ซึ่งจะสามารถชาร์จเต็ม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ภายในเวลา สี่สิบสอง นาทีเท่านั้น การเชื่อมต่อรองรับเป็น Wi-Fi หก มี Bluetooth ห้าจุดสี่ มาให้ น้ำหนักตัวเครื่องโดยรวมอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า กรัม สเปคด้านอื่นที่เสริมเข้ามา รุ่นนี้มีการกันน้ำกันฝุ่นมาให้อยู่ที่ ไอ พี หกสิบแปด และการป้องกันหน้าจอเป็นแบบกระจก Corning Gorilla Glass เซเว่น ไอ ระบบเสียงเป็นลำโพงคู่แบบสเตอริโอ โดยจุดเด่นของมือถือรุ่นนี้คือเป็นมือถือชิปเซ็ตระดับเรือธงตัวแรงเลยนะครับ ที่จะเน้นกับการใช้งานเล่นเกมเป็นหลักเลย แล้วก็เรื่องของความจุแบตเตอรี่ครับที่ให้มาค่อนข้างสูง ก็เรียกได้ว่ามือถือรุ่นนี้เป็นมือถือที่ค่อนข้างตอบโจทย์แล้วก็ครอบคลุมกับทุกการใช้งานเลยนะครับ อาจจะไม่ได้เด่นเรื่องของการถ่ายรูปกล้องหน้ามากนัก แต่ว่าเรื่องของการเล่นเกมกล้องหลังแล้วก็แบตเตอรี่ต่างๆที่ให้มารวมถึงการป้องกันด้วยเนี่ยก็ถือว่าทำออกมาได้ค่อนข้างที่จะดีมากๆเลยนะครับในงบราคา rate หมื่นนิดๆเท่านั้นเอง รุ่นถัดมาอันดับที่ สาม กับ Samsung Galaxy เอส ยี่สิบสี่ เอฟ อี ค่อนข้างเป็นที่น่าเสียดายครับที่มือถือรุ่นนี้ให้ความจุมาน้อยกว่าเพื่อนเลย โดยจะเป็นความจุอยู่ที่แรม แปด กิกครับ รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ในราคารวมโค้ดส่วนลดจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันสี่ร้อย บาท ขนาดหน้าจอของรุ่นนี้ครับจะให้มันอยู่ที่ หกจุดเจ็ด นิ้ว เป็นชนิดหน้าจอแบบ Dynamic AMOLED ทู เอ็กซ์ ส่วนค่า refresh rate อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ และความสว่างหน้าจออยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อย nits โอ เอส เป็น Android เวอร์ชันสิบสี่ จาก One ยู ไอ หกจุดหนึ่ง ชิปเซ็ตตัวนี้เลือกใช้เป็นของทางแบรนด์เองเลยอย่าง Exynos สองสี่ศูนย์ศูนย์ อี ในเรื่องของกล้องหลังรุ่นนี้ให้มาทั้งหมด สาม เลนส์ด้วยกันครับ ตัวหลักอยู่ที่ ห้าสิบ ล้านพิกเซล Ultra Wide สิบสอง ล้าน และ Telephoto แปด ล้าน ส่วนความละเอียดกล้องหน้าของรุ่นนี้ให้มาค่อนข้างน้อยครับอยู่ที่ สิบ ล้านพิกเซล ความจุแบตเตอรี่รุ่นนี้ใส่มา สี่พันเจ็ดร้อย มิลลิแอมป์พร้อมกับ fast charge ยี่สิบห้า วัตต์ โดยจะสามารถชาร์จเต็ม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยภายในเวลา สามสิบ นาทีเท่านั้น และมีการรองรับ wireless charge หรือว่าชาร์จไร้สายเนี่ยอยู่ที่ สิบห้า วัตต์ การเชื่อมต่อเป็น Wi-Fi หก อี Bluetooth ห้าจุดสาม และพอร์ตการเชื่อมต่อครับรุ่นนี้เป็น Type C สามจุดสอง ในขณะที่รุ่นอื่นๆเนี่ยยังเป็น Type C สองจุดศูนย์ อยู่ น้ำหนักตัวเครื่องของรุ่นนี้ครับอยู่ที่ สองร้อยสิบสาม กรัม สเปคด้านอื่นที่เสริมเข้ามามีการกันน้ำกันฝุ่นมาให้อยู่ที่ ไอ พี หกสิบแปด การป้องกันหน้าจอเป็นแบบกระจก Corning Gorilla Glass Victus Plus และในเรื่องของระบบเสียงตัวนี้เป็นลำโพงคู่แบบสเตอริโอรองรับ Dolby Atmos จุดเด่นของแบรนด์ Samsung เลยก็คือเรื่องของการป้องกันต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นการน้ำกันฝุ่นการกันตกกระแทก รวมถึงการป้องกัน Security ต่างๆจากมิจฉาชีพด้วย โดยสเปคมือถือก็ค่อนข้างครอบคลุมการใช้งานเลยนะครับ แต่ก็จะมีจุดด้อยหลายอย่างเลยนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของกล้องหน้าที่ให้มาค่อนข้างน้อย รวมถึงเรื่องของแบตเตอรี่ด้วย แต่ขึ้นชื่อว่าเป็นมือถือแบรนด์เรือธงแล้วเนี่ยยังไงเขาไม่ทำให้คุณผิดหวังแน่นอน รุ่นต่อมากับ Xiaomi สิบสี่ ที Pro รุ่นนี้จะให้ความจุมาเป็นแรม สิบสอง กิก รอม ห้าร้อยสิบสอง กิก ในราคารวมโค้ดส่วนลดจะอยู่ที่ สองหมื่นเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาท ในด้านหน้าจอครับรุ่นนี้ให้ขนาดมาอยู่ที่ หกจุดหกเจ็ด นิ้ว เป็นชนิดหน้าจอแบบ AMOLED ค่า refresh rate สูงถึง หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิร์ตซ์ และความสว่างหน้าจอของรุ่นนี้ให้มาอยู่ที่ สี่พัน nits โอ เอส เป็น Android เวอร์ชันสิบสี่ จาก HyperOS ชิปเซ็ตเลือกใช้เป็น ซี พี ยู Dimensity เก้า พันสามร้อย Plus กล้องหลังให้มาทั้งหมด สาม เลนส์ด้วยกัน โดยตัวแม่หลักอยู่ที่ ห้าสิบ ล้านพิกเซล telephoto ห้าสิบ ล้าน ultra wide สิบสอง ล้าน และในส่วนของกล้องหน้าครับรุ่นนี้ให้มาอยู่ที่ สามสิบสอง ล้านพิกเซล ความจุแบตเตอรี่อยู่ที่ ห้าพัน มิลลิแอมป์พร้อมกับ Hyper Charge สูงถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์ ซึ่งจะสามารถชาร์จเต็ม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ภายในเวลา สิบเก้า นาทีเท่านั้น แล้วก็มีการรองรับ Wireless Charge หรือว่าชาร์จไร้สายเนี่ยอยู่ที่ ห้าสิบ วัตต์ด้วยกัน การเชื่อมต่อตัวนี้รองรับสูงสุดถึง Wi-Fi เจ็ด แล้วก็มี Bluetooth ห้าจุดสี่ มาให้ น้ำหนักตัวเครื่องโดยรวมอยู่ที่ สองร้อยเก้า กรัม สเปคด้านอื่นที่เสริมเข้ามาคือรุ่นนี้มีการกันน้ำกันฝุ่นมาให้อยู่ที่ ไอ พี หกสิบแปด การป้องกันหน้าจอเป็นแบบกระจก Corning Gorilla Glass ห้า ในเรื่องของระบบเสียงครับ ตัวนี้เป็นลำโพงคู่แบบสเตอริโอรองรับ Dolby Atmos และมีการรองรับ Hi-Res Audio และ Hi-Res Wireless Audio จุดเด่นของมือถือรุ่นนี้คือได้กล้องหลังที่เป็นเลนส์ optical นะครับร่วมมือกับแบรนด์ดังอย่าง Leica แล้วก็มีเรื่องของค่า refresh rate หน้าจอครับที่ให้มาลื่นไหลสูงถึง หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิร์ตซ์ โดดเด่นในเรื่องถ่ายภาพยังไม่พอ ตัวนี้มาพร้อมกับฟีเจอร์ Advanced เอ ไอ ที่จะมาช่วยเสริมในด้านการถ่ายรูปภาพนะครับแล้วก็มาช่วยเสริมในด้านการใช้งานต่างๆให้ดีมากยิ่งขึ้น มาถึงอันดับสุดท้ายกันแล้วนะครับกับมือถือเรือธงตัวตึงอย่าง POCO เอฟ เจ็ด Ultra รุ่นนี้ให้ความจุมาเป็นแรม สิบสอง กิก รอม สองร้อยห้าสิบหก กิก ในราคารวมโค้ดส่วนลดจะอยู่ที่ สองหมื่นหกร้อยเก้าสิบ บาท ขนาดหน้าจอของรุ่นนี้ครับให้มาอยู่ที่ หกจุดหกเจ็ด นิ้ว เป็นชนิดหน้าจอแบบ Flow AMOLED ค่า refresh rate อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ และความสว่างหน้าจออยู่ที่ สามพันสองร้อย nits โอ เอส เป็นตัวใหม่ล่าสุดอย่าง Android เวอร์ชันสิบห้า จาก HyperOS สอง ชิปเซ็ตตัวนี้เป็นตัวเรือธงตัวแรงเลยนะครับ ติดอันดับท็อป สาม จากเว็บ Nano Review อย่าง Snapdragon แปด Elite ส่วนกล้องหลังของรุ่นนี้ครับให้มาถึง สาม เลนส์ด้วยกันตัวแม่หลักอยู่ที่ ห้าสิบ ล้านพิกเซล telephoto ห้าสิบ ล้าน ultra wide สามสิบสอง ล้าน ส่วนความละเอียดกล้องหน้าครับรุ่นนี้ให้มาอยู่ที่ สามสิบสอง ล้านพิกเซล แบตเตอรี่ตัวนี้ใส่มาให้ที่ ห้าพันสามร้อย มิลลิแอมป์พร้อมกับ Hyper Charge สูงถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์ ซึ่งสามารถชาร์จเต็ม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยภายในเวลา สามสิบสี่ นาทีเท่านั้น และมีการรองรับชาร์จ wireless หรือว่าชาร์จไร้สายนะครับสูงถึง ห้าสิบ วัตต์ ซึ่งสามารถชาร์จเต็ม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ภายในเวลา เจ็ดสิบห้า นาที การเชื่อมต่อเนี่ยตัวนี้เรียกได้ว่าท็อปสุดเลยครับ เพราะว่ารองรับเป็น Wi-Fi เจ็ด แล้วก็บลูทูธเนี่ยให้มาสูงถึง หกจุดศูนย์ น้ำหนักโดยรวมอยู่ที่ สองร้อยสิบสอง กรัม สเปคด้านอื่นที่เสริมเข้ามาคือมีการกันน้ำกันฝุ่นมาให้สูงถึง ไอ พี หกสิบแปด และการป้องกันต่างๆรุ่นนี้เลือกใช้เป็นของตัวเองเลยนะครับ อย่าง POCO Shield Glass โดยเขาเคลมมาว่าสามารถต้านแรงกระแทกเนี่ยได้สูงสุดถึง ยี่สิบ เท่าด้วยกัน ในเรื่องของระบบเสียงตัวนี้เป็นลำโพงคู่แบบสเตอริโอรองรับ Dolby Atmos และมีการรองรับ Hi-Res Audio และ Hi-Res Wireless Audio จุดเด่นของมือถือรุ่นนี้คงไม่ต้องพูดเยอะนะครับ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยเป็นมือถือเรือธงที่ค่อนข้างที่จะแรงมากๆเลยนะ ซึ่งถ้าอ้างอิงในเรื่องของอันดับ ซี พี ยู นะครับจากเว็บ Nano Review เนี่ยตัวนี้อยู่อันดับที่ สาม เลยนะ ซึ่งก็จะเป็นรองจาก Dimensity เก้าพันสี่ร้อย และ เก้าพันสี่ร้อย Plus เท่านั้นเอง แนะนำเลยครับ ใครที่เป็นสายเล่นเกมแบบเล่นเกมจ๋าๆ อยากปรับภาพสุดอยากได้ เอฟ พี เอส ที่สูงสุดเนี่ยตัวนี้ตอบโจทย์เลยครับ เพราะว่าสเปค ซี พี ยู ต่างๆเนี่ยโอ้โหเรียกได้ว่าจัดหนักจัดเต็มจริงๆ นอกจาก ซี พี ยู Snapdragon ตัวนี้ที่ว่าแรงแล้วเนี่ยยังมีชิปเซตที่ช่วยประหยัดพลังงานอย่าง Vision Boost ดี เจ็ด ที่จะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพนะครับในการใช้พลังงานเนี่ย Boost เอฟ พี เอส ให้สูงมากยิ่งขึ้น เพิ่มความสว่างความคมชัดแบบ เอช ดี อาร์ แต่ว่ายังลดการใช้พลังงานอยู่ เรื่องการถ่ายรูปรุ่นนี้ก็เป็นอีกหนึ่งจุดเด่นเหมือนกันครับที่ยังทำได้ดีอยู่ ถึงแม้ว่าจะไม่เน้นเรื่องของการเล่นเกมเป็นหลักก็ตาม เป็นยังไงกันบ้างครับกับมือถือทั้งหมดที่ผมจัดมาในวันนี้ หากเพื่อนๆชื่นชอบคลิปแบบนี้อีกฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ก่อนจากกันไปครับอย่าลืมว่าตอนนี้มีกิจกรรมพิเศษอย่าง YouTube Shopping นะ เมื่อคุณกดสั่งซื้อทางตะกร้าด้านซ้ายมือที่ผมปักไว้เนี่ย คุณจะได้รับโค้ดส่วนลดไปเลยครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์สูงสุดถึง หนึ่งพัน บาทด้วยกัน ซึ่งโค้ดตัวนี้ก็สามารถรับได้เนี่ยหนึ่งสิทธิ์ต่อหนึ่งคนต่อหนึ่งวันนะครับจนถึงวันที่ สิบห้า พฤษภาคมที่จะถึงนี้ และถ้าหากว่าใครอยากสนับสนุนช่องนะครับก็สามารถกดสั่งซื้อได้ที่ตะกร้าด้านซ้ายล่างนี้เลย ขอบคุณมากๆเลยครับ ถ้ามีข้อมูลตรงส่วนไหนในเรื่องของราคาแล้วก็สเปคที่ผิดพลาดเนี่ยผมต้องขออภัยล่วงหน้าด้วยนะครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปนี้จนจบ สุดท้ายนี้ไม่มีอะไรแล้วเจอกัน